ตลาดเจริญศรีอุบลครับวันนี้จะพามาดูมะนาว มะนาวยักษ์ มะนาวยักษ์เป็นบาท ละ 5 บาท
โอ้บักนาวบ่หั่น
ครับ
น่าจะไรเมล็ด
ผมว่าจะเอาสิซื้อกิ่งแล้วแม่ไปปลูกเลย
แค่จ้ำนี่แสบแห้ง
เออ
แค่จ้ำนี่แสบแห้งกินก็น้ำเพิงอะไรก็คือ
มะนาวยักษ์ ใหญ่กว่ากำปั้นอีกได้
นี่เดี๋ยวเขา
นี่ประมาณ
เป็นมัดปีตลอดเป็นตลอดปีบนเนื้อที่ว่า
โล เครื่องโลเลยป่ะเลย5 ขีด
หน่วยละโลเป็นที่แรกหน่วยละ3 โลจะตกใจเด้อ
นี่5 ขีดได้ป่ะนี่
ถ้าแรกที่จะเดินได้เนี่ย
ไอ้เคียงวะโอ้ยใหญ่กว่ากำปั้นอีกเลย
เกือบโลนะ ไอ้จ้า
มะนาวยักษ์
สามกำปั้นต้น
เคยเห็นบ่มะนาวยักษ์
ก็เป็นว่ามันก็เป็นหน่วยเป็นปี
มีกิ่งขายไหมแม่เอากิ่งให้ผมด้วย
แม่เอาแกงขาไก่ด้วย
พันสิเบิดปุ๊บหน่วยสิซ่อนมันมา
เอาผมขอกิ่งมีกิ่งใช่ไหม
นี่
แล้วก็เอากิ่งหนึ่ง
มือเนี่ย
กิ่งละ200เนาะ
ขาไก่ค่ะ
ร้านแม่ขายข้าวแกงครับ ขายมะนาวยักษ์ เพื่อดินเดียผมเลยวะ
เอาไว้ปลูกเขาจะมาเสียใจด้วยทำที่ให้เขาจะตอนไหน
ชิมเบิ่งแล้ว
แซ่บผมแซ่บแห้ง
สมแซ่บแห้ง บักนาวสัดๆครับรสชาติ โอ้โหชิมเบิ่งแล้วครับ
หน่วยละหวย
บักนาวคักๆครับแต่มันหน่วยไง มีกิ่งขายด้วยนะครับ
เส้นสองค่ะ
ไปซื้อกับยาย นัดพรุ่งนี้ ติดต่อได้มะนาวยักษ์
มีจ้ะที่สองจริง
ร้านตลาดเจริญศรี
เหลือสองจริง
เครื่องโลหน่วยละเครื่องโลครับ หน่วยไง
เป็นมาแล้วหน่วย3 โลได้จะตกใจ
หน่วย3 โล
สามหน่วยจะติดกันเป็นช่วงได้แล้วว่าเป็นหน่วยเดียว
จริงเหรอ โอ้โห
ว่าจะเป็นหน่วยเดียวได้เป็นช่วง
เดี๋ยวที่หน้าเอากิ่งมาซื้อกิ่งนะ นี่ สั่งไปแล้วครับกิ่ง
เป็นช่วง
มะนาวยักษ์
โอ้ยอ่อนก่อน
โอ้โหเปรี้ยวชิมมากชิมเมื่อกี้เปรี้ยวมาก
เป็นหน่วยเดียวเด้อ
เอาเลยโอ้ น่าอีปอยเมียด้วย โคตรบักนาว <laughs> มะนาวยักษ์ ครึ่งโล ประมาณครึ่งโล ใหญ่กว่ากำปั้น ว่าบ่ใหญ่เบิ้งดีๆครับ
หน่วยละอ้วนหน่วยใหญ่ขายไปแล้ว
โอ้สม
แม่ก็บอกมันบอกว่า
สุดยอด มะนาวยักษ์ แล้วพรุ่งนี้เอากิ่งนะแม่พรุ่งนี้ซื้อกิ่งกับแม่กัน